เสาร์อาทิตย์ไม่มีการฝึก ทหารใหม่เขาทำอะไรกัน ไปดูกันครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับกลับมาแล้วนะครับผมก็หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่หายไปไหนเนี่ยนะครับคลิปก็ไม่ลงนะครับโพสก็ไม่โพสเพิ่งจะมาโพสเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับผมยังมีช่องทาง Facebook ให้สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังข้องใจว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยครับก็สามารถทักเข้ามาถามได้ที่ Facebook ผมเลยนะครับก็จะอยู่หน้าปก YouTube เลยนะครับครับก็ขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับต่อไปนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับอาจจะมีลงสักคลิปหนึ่งหรือ2คลิปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็วันนี้จะมาทำอะไรเหรอครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีการฝึกนะครับทหารใหม่เขาทำอะไรกันนะครับ ก่อนรับชมนะครับคอนเซปต์เดิมเลยนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่ได้พูดนานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ถ้าเราพร้อมแล้วไปกันเลยอย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับคือทำความสะอาดนะครับผมทำความสะอาดทำอะไรนักหนาทำทุกวันแล้วไม่หยุดหรือไงไม่หยุดนะครับผมบอกเลยว่าการที่เราอยู่หมู่หนึ่งหมวดหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับจะมีหน้าที่บริเวณนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะเรียกว่าหน้าอะไรวะ เขาจะเรียกว่าพื้นที่ของตัวเองนะครับผมอย่างเช่นหมู่หนึ่งหมวดหนึ่งได้รับ หน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาด ลานฝึกนะครับ1หมวด2ห้องน้ำ1หมวด3บนเมตรอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องทำทุกวันนะครับผม ก็ พอเราทำเสร็จอะไรเสร็จนะครับผมอย่างที่2เลยนะครับทำตามรบจนะครับผมทำตามรบจก็เช่นตื่นนอนตอนเช้านะครับออกกำลังกายกินข้าวนะครับผมเวลารวมอะไรต่างๆก็ทำตามรบจนะครับเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนี้ไว้นะครับเขาบอกว่าอะไร ตี 5:30 ตื่นนอนนะครับผม6 โมงถึง7 โมงออกกำลังกายกิจส่วนตัวนะครับ6 โมงเนี่ยออกกำลังกายใช่ไหมครับแต่ว่าพอ6 โมงครึ่งก่อนจะ7 โมงเนี่ยก็คือไปอาบน้ำนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ7 โมง กินข้าวนะครับผมพอกินข้าวเสร็จนะครับก็จะรวมแถวละรวมแถวก็ ออกมา8โมงทำความเคารพธงชาติ ธงชาติเฉย ทำความเคารพธงชาตินะครับก็ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับอาจจะพูดผิดๆถูกๆขออภัยด้วยนะครับ8โมงถึง10โมงนะครับ วันหยุดเนาะไม่มีฝึกนะครับก็ต้องทำความสะอาดกรมกองนะครับ หมายถึงอะไรครับก็พื้นที่โดยรอบของกองพันนะครับเช่น ตัดหญ้า <laughs> ฝูงบินต่ำแต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่าเอ้ย ตัดไม่เป็นกูจะได้ไปหรือเปล่านะครับคุณไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนนะครับเขาจะเรียกว่าทหารใหม่20นายนะครับผมก็ต้องลุกขึ้นไปนะพอหลังจากเรียกทหารใหม่20นายนะครับผม ทหารใหม่20นายตัดหญ้าหมดเลยไหมไม่นะครับผมอาจจะมีสัก 2-3 คนเพราะอะไร เครื่องตัดเราไม่พอแน่นอนนะครับก็จะมีตัด2คนนะครับรุ่นผมนะตัด2คนนะครับที่เหลือคอยเติมน้ำให้เพื่อนกวาดพื้นอะไรเงี้ยครับคอยดูแลกันไปนะครับจนเสร็จภารกิจประมาณ10โมงก็พักแล้วนะครับรอกินข้าวต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่3นะครับผม ซักผ้านะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะก็ทุกวันหยุดเนี่ยจ่าเวรนะครับหรือครูฝึกจะสั่งให้ทำความสะอาดตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนนะครับผม เสื้อฝึก กางเกงแบงๆกางเกงในอะไรแล้วแต่นะครับผมให้ซักนะครับผมเพื่อว่าอะไรมันจะได้ไม่หมักหมมเกินไปนะครับอันที่4นะครับอันที่4ก็จะเป็นเกี่ยวกับเยี่ยมญาตินะครับ หมายถึงว่าเลยเยี่ยมญาติครั้งแรกไปแล้วนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับหน่วยด้วยนะว่าอาทิตย์ไหนเปิดอาทิตย์ไหนปิดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ยญาติจะมาเยี่ยมไม่มาเยี่ยมนะครับผมว่าทุกคนก็ต้องรู้เองนั่นแหละนะ เขาก็จะให้โทรศัพท์บอกอะไรบอกเลยว่าอาทิตย์นี้มีเยี่ยมญาตินะครับซึ่งก่อนเยี่ยมญาตินะครับผมก่อนเยี่ยมญาตินะให้เราเนี่ยซักเสื้อผ้าให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องลำบากตอนญาติกลับไปแล้วนะครับ ก็หรือไม่ก็จ้างเพื่อนเอาก็แล้วกันนะครับ <laughs> ส่วนคนที่ไม่มีญาติมาเยี่ยมล่ะ จะทำยังไง นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับคลิปไหนสักคลิปนึงแหละจำไม่ได้แล้วเยอะจัดเลยนะครับก็ ออกงานนอกขอตีไปข้อที่5เลยนะครับ คนที่ไม่มีญาติมาเยี่ยมอาจจะได้ออกงานนอกนะครับผม ออกงานนอกได้ออกทุกคนหรือเปล่านะครับผมเป็นบางงานนะครับต้องบอกงี้ต้องเป็นบางงานอย่างเช่นงานจิตอาสาอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้ออกนะ แต่ว่าออกไม่หมดหรอกนะครับจะมีออกพร้อมรุ่นพี่บ้างนะครับคนที่ไม่ได้เยี่ยมญาตินะก็จะออกไปข้างนอกผมว่าดีอันนี้ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านนะครับเวลาที่ญาติเราไม่มาเยี่ยมใช่ไหมเราทำอะไรเสร็จแล้วเราต้องไปนั่งหงอยอยู่ข้างหลังเงี้ย นั่งหงอยรอเรียกรวมอะไรต่างๆนะครับผมว่าออกงานนอกดีสุดนะครับแบบเฮ้ยได้เห็นข้างนอกได้ออกไปกับรุ่นพี่เผลอๆรุ่นพี่ให้เล่นโทรศัพท์ด้วยนะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับวันหยุดของทหารนะ วันหยุดจริงๆนะครับอันนี้คืออยู่ในกรมอ่ะมันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วนะครับจะเป็น วันแบบพักผ่อนมากกว่านะครับ ก็ระหว่างพักผ่อนก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเราเป็นทหารใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นทหารเก่านะครับทหารเก่าคืออะไรก็2 เดือน10 วันขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นกองร้อยแล้วนะครับจะทำอะไรบ้างนะครับ EP หน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นนนี่มีเรื่องเล่า เจอหน้าเราต้องมีเรื่องต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะมาอัพคลิปแล้วบ๊ายบาย